สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ สามสิบ นาทีต่อจากนี้ค่ะ ทั้งข่าวสารสาระและความบันเทิงมากมายเลยนะคะ เตรียมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ สามารถติดตามชมเราสดๆได้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม และทางมือถือกด สาม plus ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเราสองสาวนะคะ แหวนแหวนและลูกแก้วค่ะซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวจะมีสองสาวและมีสองหนุ่มมาด้วยอื
อ๋อในเบรกที่สองของเรานะคะฝากติดตามกันด้วยค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงนี้นะคะไปที่กิจกรรมที่ดีมากๆของกทมเลยค่ะกับโครงการบ้านนี้ไม่เทรวมนะคะที่กทมเนี่ยเขาอยากให้ทุกครัวเรือนช่วยกันคัดแยกขยะและที่สำคัญเนี่ยได้แลกรับส่วนลดนะคะเกี่ยวกับค่าเก็บขยะอีกด้วยละค่ะ
ม ใช่แล้วค่ะ อืม
กรุงเทพมหานครเตรียมปรับขึ้นค่าธรรมเนียมการจัดเก็บขยะเป็น หกสิบ บาทต่อเดือนค่ะ โดยจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะ และมีเป้าหมายเพื่อลดปริมาณขยะในกรุงเทพลดลงให้ได้ หนึ่งพัน ตันต่อวัน และประหยัดงบประมาณในการจัดการขยะได้ถึง สอง ล้านบาทต่อวันเลยนะคะ ซึ่งจะช่วยให้กรุงเทพสะอาดขึ้น และลดภาระงบประมาณของเมืองในระยะยาว กับโครงการบ้านนี้ไม่เทรวมค่ะโดยบ้านที่จะร่วมโครงการเนี่ยจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน บี เค เค West Pay บ้านไหนเข้าร่วมโครงการนี้ก็จะได้สิทธิพิเศษในการลดค่าธรรมเนียม และก็ได้รับสติกเกอร์บ้านนี้ไม่เทรวม รวมถึงถุงสีเขียวใส่ขยะเศษอาหารอีกด้วยนะคะ ซึ่งประชาชนที่เข้าร่วมโครงการจะมีการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชัน ให้ส่งภาพหลักฐานการคัดแยกขยะสี่ประเภท ประกอบด้วยขยะเศษอาหาร ขยะรีไซเคิล ขยะอันตรายและขยะทั่วไปค่ะ โดยระบบจะมีการสุ่มตรวจหลักฐานภาพถ่ายขยะเป็นระยะนะคะ หากพบว่าไม่มีการแยกขยะจริง ผู้ใช้จะถูกตัดสิทธิ์ลดค่าธรรมเนียมเป็นเวลา หก เดือนค่ะ ซึ่งการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบ้านนี้ไม่เทรวมเนี่ยจะมี สอง รูปแบบนะคะ ก็คือการลงทะเบียนแบบเดี่ยวสำหรับอาคารหรือสถานที่ที่มีปริมาณขยะไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวันและการลงทะเบียนแบบกลุ่มสำหรับหมู่บ้านจัดสรรอาคารชุดพักอาศัยที่มีนิติบุคคลและชุมชนตามระเบียบกทมค่ะที่มีปริมาณขยะไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรต่อวันต่อหลังหรือต่อห้อง ซึ่งกลุ่มที่สองเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวสเพย์ ในกรณีที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถไปลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ที่ถือเครื่องจัดเก็บค่าธรรมเนียมหรือที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะที่สำนักงานเขตได้เลยค่ะ ตึกเราก็มี
อ่าใช่แล้วแยกขยะ
แยกขยะแบบ ชัดเจนเลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเริ่มต้นจากบ้านของคุณค่ะ
ค่ะยังอยู่กันที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเห็นข่าวว่ายุโรปตอนนี้ก็คือร้อนมากแสงอาทิตย์ก็คือแบบแบบเปล่งพลังแผดเผาเลยนะคะ
ร้อนมาก แผดเผา
แต่ว่ามันก็มีข้อดีค่ะ เพราะว่าล่าสุดเลยนะคะ ทางยุโรปค่ะสามารถผลิตไฟฟ้านะคะจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวค่ะ ข้อมูลจากสถาบันแอมเบอร์นะคะระบุว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสหภาพยุโรปสามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้มากถึง ยี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งเป็นสัดส่วนนะคะที่สูงที่สุดในประวัติการณ์แซงหน้าการผลิตไฟฟ้าจากนิวเคลียร์ สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะประเทศเนเธอร์แลนด์และกรีซนะคะที่ทำลายสถิติค่ะการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ของตนเองด้วยตัวเลข สี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะและ สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ในขณะเดียวกันนะคะการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินก็ลดลงเหลือเพียงแค่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นผลมาจากที่ยุโรปสามารถผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ได้สูงขึ้น ดังนั้นนะคะการพึ่งพาถ่านหินจึงลดลงอย่างมาก การเปลี่ยนผ่านนี้ได้รับแรงสนับสนุนจากความตื่นตัวเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่มาจากต้นทุนพลังงานสะอาดที่ลดลงค่ะ
ส่วนข่าวต่อไปนะคะ อีจันอยากจะชวนทุกคนค่ะมาทำบุญด้วยแล้วก็สนุกและมีความสุขไปพร้อมกันด้วยนะคะกับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าพลังรักพลังร็อกค่ะ อีจันชวนทุกคนมาโยกกันให้สุดเลยนะคะกับคอนเสิร์ตพลังรักพลังร็อกค่ะที่ยกทัพศิลปินวงร็อกยุค เก้าสิบ หลายคนที่คิดถึงไม่ว่าจะเป็นพี่ก้องสหรัฐพี่วงฟลายพี่เลี้ยวแกนพี่ปูพี่ปูแบ็คเฮดนะคะพี่ไทยธนาวุฒิพี่กบแท็กซี่พี่จักรชวินพี่หนุ่มกะลาต้นขิงทิติการปลาสิดารัตน์เค้กกิรติ
อืม
บาสวง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะสามหนุ่มคิรินโฟร์ทีนอุ๊กและศิลปินรับเชิญอย่างพี่โดมปกรณ์ลำพร้อมพิธีกรมากความสามารถอย่างพี่บีสวิทและคุณส้มเช้งสามชาค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้ยังได้บุญด้วยเพราะว่าเป็นการระดมทุนไปสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษทองผาภูมิและสร้างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกาญจนบุรีหน่วยบริการทองผาภูมิก็สามารถจองโต๊ะกันได้เลยนะคะสแกน
ว้าว
คิว อาร์ Code คิว เขาอยู่ไหนเอ่ยขึ้นมาได้เลยค่ะขึ้นมาให้สแกนได้เลยนะคะคอนเสิร์ตเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่
อ่า มาแล้ว
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปที่โรงเบียร์เยอรมันตัวแดงรามอินทรานะคะใครอยากนี่ จองโต๊ะก็สแกนได้เลยที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะส่วนใครอยากร่วมสร้างโอกาสให้เด็กพิเศษบนทองผาภูมิและสามอำเภอใกล้เคียงก็สามารถทบทุนได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้นะคะหรือสามารถสนับสนุนผ่านการซื้อของที่ระลึกได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท อีจันช็อป ดอท คอม ได้เลยค่ะ
ส่วนช่วงนี้นะคะอยากจะพาทุกท่านไปตามรอยค่ะมิวสิกวิดีโอเพลงโป้งซึ่ง The Land of Smile นะคะของหนุ่มๆวงโซล่านะคะที่ The Legend สยามพัทยาค่ะซึ่งก็เป็นหนึ่งใน location นะคะในการถ่ายทำ เอ็ม วี นะคะแล้วบอกเลยว่าที่นี่นี่คือสวยและมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากๆเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เลเจนด์สยามไทยโมเดิร์นคัลเจอร์พาร์คหรือเมืองตำนานแห่งอารยธรรมร่วมสมัย ธีมพาร์คเชิงวัฒนธรรม คือสถานที่ที่นำเสนอตำนานอันภาคภูมิใจของสยามประเทศ เสมือนเป็นโชว์รูมภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ผ่านศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งใครที่ติดตามวงการ T-Pop อยู่อย่างวงโซล่าก็จะเห็นว่าหนึ่งในสถานที่ที่ปรากฏอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่อย่างเพลงโปงชึ่ง The Land of Smile ก็ได้เลือกถ่ายทำณสถานที่แห่งนี้เพื่อนำเสนอความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลกอีกด้วยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมเดินทางมาถึงเลเจนด์สยามแห่งนี้นะครับ จุดแรกที่ทุกคนจะได้รับชมก็คือซุ้มประตูยักษ์ที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทย โดยจะมียักษ์สองตนคอยยืนต้อนรับอยู่ ด้านซ้ายมือของผมนี้ครับ ยักษ์สหเดชะ ส่วนด้านขวามือคือยักษ์ทศกัณฐ์ครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเลเจนด์สยามไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมดา แต่ยังเป็นสถานที่ที่รวบรวมความเป็นไทยไว้ด้วย ซึ่งสิ่งที่ประเทศไทยโดดเด่นมากๆ นั่นก็คืออาหารการกิน ที่นี่จึงมีตลาด หนึ่งร้อย ปี ตลาดที่รวมของดีของเด่นของดังสินค้าอันเป็นอัตลักษณ์ของทุกภาคในภาคกลาง มาไว้อยู่ที่นี่ที่เดียว ใครที่เป็นสายช็อป รับรองว่าจะเพลิดเพลินและถูกใจกับที่นี่อย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดสำคัญนะครับ เมื่อมาสถานที่แห่งนี้แล้วอยากให้มาลองกันนั่นก็คือบ้านแม่นาคครับ แค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็รู้สึกขนลุกถึงความน่ากลัวแล้วนะครับ เพราะที่นี่เป็นหนึ่งในห้าบ้านผีสิงสุดหลอนของเอเชีย ผีไทยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความหลอนและความน่ากลัวไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วครับ ก่อนจะกลับผมพาทุกคนมาสักการะพระพรหมทรงหงส์เทวรูปพระพรหมอันงดงามที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางโซนไทยอารยะ เป็นพระพรหมที่ตั้งอยู่บนหงส์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปางที่หาชมได้ยากมากๆครับ และยังเป็นประติมากรรมฝีมือช่างที่วิจิตรงดงามมากๆ ใครที่บูชาพระพรหมและทำความดี เชื่อกันว่าจะได้รับการบันดาลพรให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาอีกด้วยล่ะครับ จริงๆที่เรเจนต์สยามแห่งนี้นะครับยังมีอีกหลากหลายโซนที่รองรับนักท่องเที่ยวทุกช่วงวัย หรือใครต้องการจัดสัมมนา outing บริษัทที่นี่ก็มีบริการรองรับครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาพัทยาจังหวัดชลบุรี อย่าลืมมาชมความงดงามของเลเจนด์สยามแห่งนี้ครับ
สวยงามมากจริงๆนะคะ ก็สามารถไปเที่ยวตามรอยนะคะมิวสิกวิดีโอเพลงปงชึ่ง
อืม
The Land of Smile กันได้นะคะ ที่ Legend สยามพัทยาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ และมีเรื่องราวของน้องๆโซล่าค่ะ กับครั้งแรกนะคะ ที่มีกิจกรรม busking กัน ฝนตกคุณพี่ค่ะ
อืมโปรยโปรยพรมเอ้ยโปรย
แต่บรรยากาศ
สิ่งดีๆมาให้
ใช่ แต่บรรยากาศบอกเลยว่าอบอุ่นมาก แล้วก็มีข่าวดีว่าเดี๋ยวเราจะมีการจัดงานใหม่แก้มืออีกรอบค่ะ
ว้าว
เออ คราวนี้ครั้งที่สองเนี่ยได้เวลาและสถานที่แล้วด้วย ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันนะคะ อบอุ่น
สถานีบริการน้ำมัน พีที แบล็คแคนยอน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวสามสีนะคะ พูดถึงน้องๆวงโซล่าค่ะ ล่าสุดเขาเพิ่งจะมีกิจกรรม busking ไปนะคะ ครั้งแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเอง
อืม
บรรยากาศอบอุ่นมากท่ามกลางสายฝนเลยล่ะค่ะ
อื้อฮือ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะหนุ่มๆโซล่าได้ไปจัดกิจกรรม busking ครั้งแรกนะคะ กับงานที่ชื่อว่า Solar First Busking at Central World Presented by U Life Clinic ค่ะซึ่งกิจกรรม busking นะคะเป็นการพบปะแฟนคลับที่มีการพูดคุยกัน พร้อมกับนำโชว์ไป perform ให้แฟนๆได้รับชม แล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นค่ะ โดยครั้งนี้หนุ่มๆโซล่าก็ร้อยเรียงโชว์มาเป็นการเล่าเรื่องราวเส้นทางของตัวเองตั้งแต่สมัยเป็น trainee ยาวไปจนถึงการเป็นศิลปินนะคะ ซึ่งหนุ่มๆก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก เพราะว่าเหล่า Sunflower ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ไปกันเยอะมากเลยทีเดียวหลายคนเพิ่งมีโอกาสได้เจอน้องๆครั้งแรกในงานนี้เลยนะคะ
อืม
อย่างที่บอกว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจโชว์ไปได้ครึ่งเดียวฝนก็ตกลงมาอย่างกระหน่ำอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ เลยมีการปรับกิจกรรมหน้างานแบ่งน้องเป็นกลุ่มย่อย ใช้โอกาสนี้ในการรวมพลให้น้องๆได้พูดคุยกับแฟนคลับ ก่อนที่ช่วงท้ายจะตัดสินใจให้ น้องเนี่ย ได้แสดงโชว์ในร่มแล้วกัน
อา
ท่ามกลางอุปสรรคก็คือเครื่องเสียงที่ไม่สามารถเปิดได้อย่างเต็มระบบ เนื่องจากฝนตกหนักมาก แต่บรรยากาศกลับเป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะ เพราะว่าแฟนคลับช่วยกันร้องเพลงดังกึกก้องเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลให้กับแฟนคลับที่แต่งกายมาในธีมไทยสไตล์นะคะ ที่แต่ละคนจัดเต็มมาก โดยมี ห้า คนที่ได้รับรางวัลนะคะ เป็น gift voucher มูลค่า สามพัน บาทจากยูไลฟ์คลินิกไปทำสวยทำหล่อกันให้เต็มที่เลย ก็ต้องขอขอบคุณนะคะยูไลฟ์คลินิกและศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์มากๆสำหรับการสนับสนุนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แต่ด้วยความที่งานในวันนั้นฝนตกหนักนะคะ ภาพที่ออกมาเนี่ยไม่เป็นดังที่คิดทางยูไลท์คลินิกค่ะ ก็เลยบอกว่าถ้ามันยังฟินไม่สุดก็จัดใหม่ไปเลยสิคะ
เล
รถตรงนี้นะคะ พร้อมให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ทำให้กิจกรรม busking ครั้งที่ สอง ของโซล่านั้นมาเร็วกว่าที่คิดค่ะ กับงาน Solar Second Busking at Siam Center Presented by U Life Clinic ที่ครั้งนี้ไม่ต้องกลัวฝนแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปจัดกันในห้างเลยค่ะ ในโซน Atrium สอง นะคะ ในศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป โดยครั้งนี้นะคะโซล่าก็คือจัดเต็มโชว์ไปฝากเหมือนเคย และมีกิจกรรมให้ประกวดเครื่องแต่งกายกันเหมือนเดิมด้วย โดยธีมการประกวดในครั้งนี้นะคะ เราจะใช้ธีม Sunflower หรือดอกทานตะวันนั่นเอง ซึ่งเป็นชื่อด้อมของน้องๆ แต่งมาให้เต็มที่เลยนะคะ ในวันนั้นเนี่ยทุ่งทานตะวันนะคะ จะบานสะพรั่งทั่วสยามเซ็นเตอร์กันไปเลย และ ห้า คนที่โดดเด่นเข้าตาโซล่าก็จะมี gift voucher มูลค่า สามพัน บาท จากยูไลท์คลินิกมามอบให้เหมือนเดิม วันนี้เรามีเสียงของน้องๆโซล่ามาฝากกันด้วยค่ะ
โอ้สนุกมาก ๆ ครับ แต่ว่าด้วยความที่วันนั้นอาจจะแบบติดฝนอะไรอย่างนี้ทำให้แบบงานของพวกเราโซล่าเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่ แต่ว่ารวม ๆ คือสนุกมากแล้วก็ขอบคุณ Sunflower ทุกคนนะครับ ที่ทำให้วันนั้นเนี่ยมันไปต่อได้ด้วยดีครับ แล้วก็ทำให้พวกเราทางโซล่าแล้วก็ Sunflower มีความสุขมากๆครับ
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับที่จะมี busking ครั้งที่สองเพราะว่า ก็เหมือนที่เขารู้เนาะแบบว่ามันไม่เป็นเป็นไปตามแผนอะไรอย่างนี้ แล้วพอแบบผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับฝนจะไม่ตกเพราะเราจัดในร่มแล้ว และก็เชื่อว่าทุกคนจะมาเยอะกว่าเดิมแน่นอนอ่า
ซึ่งสำหรับงาน Busking ครั้งที่ สอง ของเราโซล่ามีชื่องานชื่อว่า Solar Second Busking at Siam Center Presented by U Life Clinic
โดยเราจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการแจก gift voucher ทั้งหมด ห้า รางวัลเหมือนเดิมนะครับ รางวัลละ สามพัน บาท ก็คือเอาไว้ไปแลกใช้สิทธิ์ที่ยูไลคลินิกนั่นเองครับผม ใครอยากเสริมสวยเนี่ยก็มา enjoy กันได้ครับผมครั้งก่อนเราก็มีโจทย์ไปแล้วรอบนึง ครั้งนี้ก็มีโจทย์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งโจทย์ที่ว่าเนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ยแต่งกายในธีมของ Sunflower เออก็แล้วแต่ทุกคนตีความเลยนะครับผมเรารอดูอยู่นะครับผม
และมาบงชื่นกันนะครับ
ส่วนตอนนี้นะคะขอต้อนรับสองแขกรับเชิญค่ะ ผู้มีเสียงสุดละมุนเลยนะคะ พี่จักรชวินและพี่พีทพี่ราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้จะมาชวนไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ครั้งสำคัญกับ Hall of Friends Concert นั่นเองค่ะ
พี่ๆทั้งสองนี่คือตำนานของยุคเราเลยนะ
เนาะ
คือแบบเพลงของพี่ๆนี่คือแบบสมัยเราแบบ
มันอยู่ในทุกช่วงของแบบ
ชื่อของชีวิตพวกเรา ใช่แล้วแล้วก็เชื่อว่านะคะหลายๆคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ๆทั้งสองกันดีเพราะว่ามีผลงานเพลงเพราะๆมาให้เราได้ฟังกันเยอะมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งตอนนี้พี่ๆก็มารวมตัวกันอีกครั้งนะคะในปรากฏการณ์คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า Hall of Friends Concert อยากจะให้พี่ๆทั้งสองพูดถึงคอนเสิร์ตนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับคอนเสิร์ตนี้ก็เริ่มต้นมาจากรายการเล็กๆ Masterpiece นะครับซึ่งพอ อี พี เยอะๆเนี่ยศิลปินพี่ๆทั้งหลายนะครับก็มาในรายการแล้วก็เกิดไอเดียว่าเอ้เราอยากจะรวม รวมรวม อี พี ทั้งหมดนะครับไปในคอนเสิร์ตเดียวก็เลยปรึกษาพี่จักรนะครับว่าจีบพี่จักรก่อนเลยพี่จักรเป็น music di ให้ได้ไหมครับ อ่าของคอนเสิร์ตนี้เลยแล้วพี่จักโอเคโอเคนี่มาแล้ว
ม
ได้เลยได้เลยนะ
นี่นี่ นะครับนี่ตัวอย่างนะ
อ่า
แล้วเพื่อนๆก็มาแล้วแบบไปไปนัดกันมาจนได้คิววันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับรวมกันสามสิบสอง
อืม
ศิลปิน
สามสิบสองคน
<laughs> เยอะมาก
เยอะมาก
เนาะ
อืมนี่เราตอบรับทันทีเลยไม่
อืม
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า
ต้องคิด อืม
กับพีทนี่สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็แบบอ่ะชอบผมชอบทำคอนเสิร์ต
อ
อ่าฮะ
อ่า
ื
อืม
มซึ่งศิลปินก็มากันแน่นจริง
แน่นจริงครับ
แน่นครับจริง
กว่าสามสิบ ถึงไหมคะ
นี่แหละครับสามสิบสองครับ
ๆสามสามสิบสองครับ
สามสิบสอง
สามสิบสองท่านนะครับ
โอ้โหโปสเตอร์ทะลักนะคะ
เกินค่ะ
มันล้นออกมาข้างๆแล้ว
อ่
อ่
มีใค
า
า
รบ้างก่อนเกิด
โอ้โหเนี่ยไล่กันเลยครับเอาพ่อใหญ่กับพี่โป่งพี่ปูพ
เฮ้ยใครี่
โป่งพี่ปูแบ็คเฮดพี่หนึ่งทีซีบอยพีซเมเกอร์อ่ะ
พี่โก พี่กบทรงสิทธิ์อ่า
พี่กบทรงสิทธิ์ลูลาพี่ตุ๊กแม่อ้วนพันธุ์โอ้โหมีใครอีกครับพี่จัก
โอ้โห
มีพี่ต้ามีทีมีคิววง
อ่า
พี่ตู่วิยดาเหรอคะ
ครัว
อ่ามีมีพี่ พี่พี่ตุ๊กวิดาครับ
เอาพี่ตู่พี่ตู่วิดาขออภัย
ครับพี่ตุ้ยครับ
อ่าคุณอาจ
แหมทำเป็นไม่รู้จักแต่
ทีเจสเตอร์นะครับพี่
รักมาก
ครับมีพี่อู๋ธนทรอ่ะ
โอ้โหพี่ ใช่ครับ
โอ
เยอะมาก
้
เยอะมาก
คือไล่ชื่อศิลปินมาก็คือยังจำกันแทบไม่ได้เพราะ
เพกราวปะ
list ยาวเหลือเกิน
ใช่
เฮ้
คุ้มอ่ะ
คุ้มมาก
คุ้มครับ
พูดได้ทีเดียวว่าคุ้มเลย
คุ้มสุดๆเลยแล้วได้ยินมาว่าในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยนอกจากจะขนเพลงดังในตำนานที่พวกเรานี่คืออ้าปากร้องได้ตั้งแต่คำแรกของเพลงนะคะยังมีเพลงที่เราคุ้นหูกันในเวอร์ชันพิเศษด้วยในงาน
อืม
ใช่พี่แจ็คเรียบเรียงใหม่ทั้งหมดครับทางคอนเสิร์ตเลย
โอ้เรียบเรียงใหม่หมดเลยอะคะ
ใช่
ว้าวฟัง
อืม
ก็จะจะไม่เหมือน
ได้ที่
original ทั้งหมดนะครับก็จะมีการแบบบางเพลงก็จะเป็นออร์เคสตราบางเพลงก็จะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าเอาเพลงช้ามาทำเพลงเร็วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
และมี collab ด้วยอ่าซึ่งเราไม่
อ่ามี collab
อืม
บอกนะว่าใคร collab กับใคร
อุ๊ย
โอ๊ยตาย
อ่าฮะ
ตื่นเต้นแล้วเอาฝากหน่อยค่ะคุณพี่กับ
อ่า
ครับก็ฝากด้วยนะครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ
Hall of Friends Concert ครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ One Bangkok Forum ครับซื้อบัตรให้ Thai Ticket Major ทุกสาขาครับ
อื
อืม
มวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะคะขอบพระคุณค่
อือฮึ
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค
ะและเดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่
รับขอบคุณครับ
ไหนๆก็มาแล้ว
ะ
ค่ะ
คือเขาอยากให้พิธีกรออกไปเพราะเขาอยากฟังเพลง
อ่าใช
สัก่นิดหนึ่งเป็น
ได้ครับ
โอเค
โชว์พิเศษให้เรานะคะ
ครับด้วยความ
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันในคอนเสิร์ตนะคะกับ
ยินดีครับ
Hall of Friends Concert ยี่สิบหก
Friends
กรกฎาคมนี้ที่ One Bangkok Forum ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะกับสกู๊ปไทยนิยมพักแรมช่วงนี้ยกเวทีให้กับพี่ๆกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ครับ
จะมีกี่คนมองเห็น สายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ จะมีสักคนบ้างไหมเข้าใจในแบบเธอ และรู้ว่าเธอเป็นยังไง และตัวฉันเองก็มั่นใจ ว่าฉันรู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉัน มีเธอ มองดู คนรอบๆกายมองใครใครเขารักกันมองมันอยู่อย่างนั้นแม้ว่ามันจะทำให้น้อยใจ คน มันเคยมีคู่กายคน มัน เลยมีคู่ใจมันเลยทนไม่ไหวต้องทำอะไรสักที ความรักอยู่แห่งหนใด ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวด ทุกทีหาความรักเท่าไรไม่เจอสักที หัวใจสมๆที่มีใครสักคนช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน
ไม่ถึงชื่อเซลเซียสอะครับ
เพราะว่าคือเราเลือกสีแดงมาแล้วมันเป็นจุดของความร้อน
ครับ
เราก็เลยเอาเป็นองศาเซลเซียสแล้วก็คือเหมือนเหมือนบวกกับสีคาเฟ่มันก็ยิ่งร้อนอะไรอย่างเงี้ยมาก็คืออยากจะเห็นลูกค้ามาแบบบิกินี่ร้อนแรง
ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดอะไรอ่ะ
ตรงนี้เขาเรียกหาดบางเก่า
แล้วทำไมถึงมาสร้างตรงนี้อะครับ
คือเราหาทำเลมาเราต้องการที่จะแบบว่า มาถึงแล้วมันริมทะเลเลยไม่อยากมีเขื่อนมาถึงแล้วก็คือเราลูกค้าเดินลงได้อะไรอย่างเงี้ยหานานหานานอยู่เหมือนกันคือเหมือนพอมันมีลูกค้าที่เขาเป็นกลุ่มเด็กมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงมามันก็ตอบโจทย์
คือ ครับ อ๋อแสดงว่าที่เนี่ยเป็น pet friendly ด้วยถูกไหม่
ใช
คอนเซปต์ที่เนี่ยคือยังไงบ้างเอ่ย
ส่วนก็คือที่นี่ของเราจะมีที่พักรถบ้านด้วยพร้อมกับมีคาเฟ่ก็คือเข้ามาถึงคือคุณจบเลยไม่ต้องออกไปมีปิ้งย่างมีบาร์บีคิวมีอาหารเครื่องดื่มพร้อม
ครับ แล้วทุกห้องคือเห็นทะเลหมดเลยไหมครับ
ถ้าแถวหน้าเนี่ยเห็นหมดแต่ว่าแถวหลังเนี่ยส่วนมากก็คือมันจะเป็นบางมุมที่เห็นก็คือเหมือนโซนด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นของสัตว์เลี้ยง
ครับ
ก็คือส่วนข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงได้สองห้อง
ครับ
ก็คืออีกสองห้องสำหรับคนที่เขาแพ้ขนสัตว์
ทั้งหมดกี่ห้องอะครับ
มีแปดห้องค่ะ
แปดห้องเป็น pet friendly แถวหน้าสองห้องแล้วก็ที่เหลือทั้งหมดเลย
ใช่ เป็น ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้มีห้องทั้งหมดกี่แบบ
มีห้องทั้งหมดสองแบบก็คือมีแบบเตียงเดี่ยวแล้วก็มีเตียงสองชั้น
ครับผม
ใช่แล้วก็คือจะมีอ่างอาบน้ำก็คือสามารถแช่อ่างแล้วก็ดูวิวทะเลได้เลย
อืมแล้วในส่วนของคาเฟ่ล่ะครับคาเฟ่มีเมนูอะไรที่เป็น
<laughs>
signature หรือว่าแนะนำผมบ้าง
Signature เนี่ยของเราก็จะมีเป็นอ่าตัวอเมริกาโน่ตัวกาแฟ
ครับ
ก็คือสามารถ mix ได้กับอ่าตัว orange
ครับผม
คือเป็นอเมริกาโน่ส้ม
อ่า
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวอันนี้ก็คือจะเป็นขายดีส่วนผลไม้เนี่ยของเราจะเป็นผลไม้สดหมดเลยก็จะมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีอ่าแตงโมมะพร้าวมะพร้าวลูกอย่างที่คุณแชมป์ถือก็มีก็ขอฝากคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดด้วยก็คืออยากให้ลองเปิดใจเข้ามาดูถึงที่พักเราจะเป็นรถบ้านขนาดที่ไม่ใหญ่แต่ว่าเราพร้อมต้อนรับรวมทั้งมีอาหารเช้าให้มีอาหารปิ้งย่างทุกอย่างก็ฝากทุกคนให้เข้ามาลองลองเปิดใจเข้ามาดู
ครับ ครับผม ครับ ถ้าอยากอยากรู้ข้อมูลของที่พักเนี่ย
ได้
มากขึ้นนะครับ
เรามีทางเพจ Facebook มี
ครับ
Instagram มีทาง TikTok
ชื่อเหมือนกันหมดเลยไหมครับชื่อว่าอะไร
ใช่ค่ะ Celsius Beach X Cafe พิมพ์ขึ้นเลย
ก็คือพิมพ์ยาวเนาะเซลเซลเซียสบีชเอ็ก
ใช่
คาเฟ่ก็คือติดกันหมดเลยนะครับทุกคนง่ายต่อการค้นหา
X Cafe ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ใครที่มีแผนไปเที่ยวชะอำนะคะ ก็อย่าลืมไปกันค่ะที่ Celsius Beach นะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แต่ยังไงก็ต้องรีบจองกันหน่อยเพราะว่ามีเพียงแค่ แปด หลังเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากติดตามสกู๊ปไทยนิยมพักแรมแบบเต็ม ๆ นะคะ ก็สามารถรับชมกันได้แบบ full episode เลยนะคะ และร่วมกิจกรรมกันได้ที่เพจไทยนิยมทีวีและ YouTube Search Group Official ในวันเสาร์นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิตซี Whitening Cream ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ